สวัสดีค่ะทุกๆคน ทุกๆคนเห็นหยังบ่นี่ค่ะ เห็นบ่ เกาลัด เกาลัด ปื๊ด ปีนี้บ่ทันได้เก็บค่ะพี่น้องค่ะ หล่นเต็มต้นเลย มื้อนี้ก็สิมาเก็บเร็วๆรัวๆค่ะพี่น้องค่ะ เพราะมื้อนี้สิไปธุระก็เลยเก็บใส่ถุงนี่ค่ะพี่น้อง คัดเอาเนาะ เอ้ย น่ะ มื้อนี้ก็สิเก็บรัวๆแหน่จักหน่อยค่ะ หลายแฮงค่ะพี่น้องค่ะ น่ะ ก็สิคัดเอา ปีนี้บ่ทันได้เก็บเกาลัดเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย หลายหลายหลาย พี่น้องค่ะ โอ้ย นี่ เต็มจนแตกค่ะ นี่ ข้างโคนนี่ เออ มีแต่แนวเดียว มื้อนี้เลิกงานเร็วก็เลยได้เก็บค่ะพี่น้อง โอ้ย สะออน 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 หลายแฮง หลายแฮง เบิ่งดู มื้อนี้ก็เก็บอยู่ข้างที่ทำงานคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ คัดเอาเด้อ ก็สิบ่เอาหลายดอกค่ะพี่น้อง เอาพอได้กิน ปื๊ด หลายแฮง พุ้น ปีนี้คิดว่าสิเก็บบ่ทันแล้ว ปื๊ด บ่แม่นน้อยๆ จักสิเอาอันใดแหน่ค่ะพี่น้อง อันนี้ค่ะ บ่ทันได้อันนี้ แป๊บเดียวสิเต็มถุงละ ตอนนี้ก็สิบ่ค่อยได้เว้าปานใดเด้อค่ะ อยากพาเก็บนะคะ พี่น้องจ๋า หลุดเฟรมบ่น้อ คาแต่เก็บ นี่ นี่ ปื๊ด แม่น แม่นเบิดเลย แม่นเบิดเลยค่ะ พุ้น สิพาพี่พาน้องมาเก็บแล้ว เริ่มหล่นแล้ว แป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวเต็มถุง หว่างหั้นเขาบ่ทันได้หล่นเบิด มาเก็บกะ อุ๊ย ตาย เกือบแม่นตกใส่หัวฉัน พี่น้องค่ะ มื้ออื่นต้องมาเก็บอีก มื้อนี้บ่มีเวลามากค่ะพี่น้อง เพราะว่าสิพาพ่อบ้านไปหาหมอ ปื๊ด พี่น้อง เพิ่นสิมาเก็บ ปื๊ด โอ้ย โอ้ย ปีนี้ว่าสิบ่เก็บแล้ว แต่ว่าปีหน้าแมวเหมียวสิไปเมืองไทย แป๊บเดียว แมวเหมียวสิเอาไปฝากพ่อ สุดยอดเลย สะออน ปื๊ด พี่น้อง บ่หวาดบ่ไหว พุ้นน่ะ โอ้ย คัดเอาเด้อนี่ หล่นใส่หัวซะละ พุ้นน่ะ เห็นบ่หน่อยเด้อ เอาแค่นี้ล่ะพี่น้อง หนัก ไปแล้ว จั่งมาเก็บใหม่มื้ออื่นเนาะจ้ะ พุ้นน่ะ ปื๊ด ลูกใหญ่ๆ พุ้นน่ะ ฮู้หม่องแล้ว เปลี่ยนหม่องมาเก็บหม่องใหม่เด้อค่ะนี่ พี่น้อง พุ้น เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาเก็บ นี่แง้มเอาเลยนี่ แต่ก็ระวัง โอ้ย สุดยอด สุดยอด พุ้นน่ะ กำซึกมึก โอ้ย พุ้น กำซึกมึกอยู่ หลายหาย ว่าสิเซาเก็บแล้วเด้ โอ้ย พุ้น พุ้นน่ะ โอ้ย คัดเอาละบัดนี้ เบิ่งนี่ อันนี้ก็สิกำลังเป็นหน่อ โอ้ย เก็บบ่พอ 5 นาที เต็มถุงแล้ว สะออนพุ้น หล่นเต็มอยู่ พี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นแมวเหมียวสิพามาเก็บเด้อ หลายแฮง หลายแฮง ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องค่ะ จั่งพ้อกันใหม่จ้า โอ้ย พุ้น